ก็พยายามส่งเสริมกันอยู่ แล้วก็ต้องการให้ผู้ประกอบการเข้าร่วม ในเครือข่ายต่อไปด้วยนะครับ ในเชิงพัฒนาบุคลากรครั้งแรกหลังจากที่เขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมล้านนานะครับ ได้ต้อนรับแม่ฮ่องสอนเข้ามาเป็นน้องใหม่ในเขตนะครับ เดิมเรามี 5 จังหวัด ตอนนี้ก็เป็น 6 จังหวัด และเป็นเขตพัฒนาการท่องเที่ยวเดียวที่มีพื้นที่บริหาร ใหญ่มากที่สุดของประเทศนะครับเพราะเขตอื่น ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยว 13 เขตเนี่ย เขตอื่นจะพื้นที่เล็กกว่าเรา นะเราจะใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งจะเป็น สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่คงต้องดำเนินการไป อย่างต่อเนื่องนะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทรนด์การท่องเที่ยวก็ดี หรือในเรื่องอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้การท่องเที่ยวมีความยั่งยืนในอนาคตนะครับ ตอนนี้ในการท่องเที่ยวอารยธรรมล้านนานะครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่มาจากทั้ง 6 จังหวัดเข้าสู่ในกิจกรรมในวันนี้นะครับ ในโครงการเพิ่มศักยภาพเครือข่ายทางการท่องเที่ยวอารยธรรมล้านนาสร้างสรรค์สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่ง
มีอะไรบ้างนะครับเอาใหม่ครับไม่ใช่ 5M นะครับ
การหรือประกอบธุรกิจในเรื่องของที่มีความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนอยู่แล้วนะครับ ก็เพียงแต่ว่าบริบท
วันนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเครือข่ายการท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมกับ อารยธรรมล้านนาในเครือข่ายทั้งหมดนะครับ แม่ฮ่องสอนเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ ได้เข้ามาอยู่ในอารยธรรมล้านนา ด้วยแล้วซึ่งแม่ฮ่องสอนก็เป็นน้องใหม่ นะครับ เราก็มาสร้างเครือข่าย กับกลุ่ม นี้เพื่อสร้างกิจกรรมดีๆให้กับการท่องเที่ยวของภาคเหนืออารยธรรมล้านนา เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ